สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารในช่วงเย็น ก็คงจะเป็นที่รับทราบกันแล้วนะคะ ในช่วงวันนี้เรียกได้ว่ามีความวุ่นวายกันพลวันกันไปหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องของการรวบจับทนายตั้มหลายๆคนก็อาจจะสมน้ำหน้ากันนะคะ มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ดังนั้นเดี๋ยวเราก็ขอจะมาพูดถึงในเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้นะคะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรต่อกรณีของการรวบจับทนายตั้มพร้อมภรรยาในขณะที่กำลังหลบหนีนะ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นพร้อมกับการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า ไปดูที่การเปิดเบื้องหลังการจับทนายตั้มพร้อมเมียนะคะ ออกจากบ้านแต่เช้าค้นเจอกระเป๋าเดินทางด้วย ก็มีคนเขาพูดกันด้วยนะคะว่าหมายจับมันน่าจะออกมาประมาณ 9 โมงเนาะตามเวลาของศาล ก็แสดงว่าสองผัวเมียนะคะ ได้รับฟังข่าวเสร็จก็เก็บข้าวของขึ้นรถแล้วก็บึ่งออกมาเลย แต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะเราเชื่อว่าเขาคงจะเตรียมการเอาไว้แหละ ถ้าสมมติว่าต้องการหนีจริงๆนะ ก็คืออาจจะมีการเก็บข้าวของมีค่าเอาไว้ในกระเป๋าเตรียมเอาไว้แล้ว ทันทีที่ทราบว่าการที่ตัวเองนั้นมาปรากฏตัวที่กองปราบแล้วมันไม่ได้ผลมันไม่สามารถชะลอหมายจับอะไรได้ หรือว่าหลักฐานอะไรมันหลุดออกไป ก็เลยทำให้จะต้องไปแผน2นั่นก็คือต้องหนีดีกว่า ก็น่าจะฝากฝัง ลูกๆเขาไว้กับพวกญาติผู้ใหญ่แล้วนะเรามองรูปการแบบนี้ถ้าเกิดเป็นคนที่กำลังเสี่ยงที่จะเข้าคุกเข้าตารางเนาะเขาก็คงจะฝากไว้กับคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้วว่า ถ้าเกิดอะไรฉุกเฉินนะยังไงก็ฝากหลานด้วยกันละกัน เขาบอกว่าเปิดเบื้องหลังนะคะกองปราบบุกรวบทนายตั้มพร้อมเมียกลางถนนเผยเส้นทางรีบในการขับรถหรูออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเลยตอบว่ากำลังจะไปปฏิบัติธรรม แต่กลับค้นเจอกระเป๋าเดินทางก็มีคนแซวกันด้วยนะคะเพราะว่าใส่ชุดขาวด้วยกันทั้งคู่เลยทำให้มีคนเอาไปเปรียบเทียบกับกรณีของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์รายนั้นก็ปฏิบัติธรรมเหมือนกันจ้ะชุดขาวเลยไม่แน่ใจว่าอาจจะเอาฤกษ์เอาชัยหรือเปล่าเป็นสิริมงคลให้ดูขาวสะอาดหรือว่าไม่อยากจะให้เป็นที่ต้องสงสัยอันนี้มันก็คงไม่เกี่ยวเนาะเพราะหน้าตามันก็หราอยู่แล้วเขาก็จำได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสงสัยเหมือนกันนะคะคนก็มองด้วยว่าเอ๊ะแล้วจะหนีทั้งทีนี่ก็คือจะต้อง ใช้รถที่มันหรูขนาดนี้เลยเหรออันนี้ถ้ามองดูแบบยุติธรรมนะก็อาจจะหาไม่ทันหรือเปล่า ถูกไหมคะเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะบ้าแบรนด์เนมด้วยกันทั้งคู่ดังนั้น ข้าวของต่างๆมันก็คือมันก็มีแต่ของหรูทั้งนั้นอะอย่างเสื้อของภรรยานี่ก็เห็นชัดเลยนะคะก็เป็นเสื้อแบรนด์เนมเหมือนกันแต่ของทนายตั้มอันนี้ไม่ทราบเพราะว่าเราไม่เห็นยี่ห้อนะคะแต่ว่าในการหนีครั้งนี้ นอกจากจะเป็น รถที่หรูแล้วป้ายทะเบียนนะคะไม่ธรรมดาเพราะว่ามีคนเข้าไปส่องแล้วเป็นป้ายทะเบียนเบอร์ตองแล้วก็น่าจะมีสนนราคาอยู่ที่ประมาณ3.3 ล้านนะคะดังนั้นเห็นไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหมือนกับยังหรูเหมือนเดิมอะแต่โอเคเรายกผลประโยชน์ให้อะเนาะก็คงจะเป็นในลักษณะที่มันกระทันหันจริงๆตัดสินใจแบบเสี้ยววินาทีเลยว่าเฮ้ยเราท่าทางจะไม่รอดแล้วเราคงต้องหนีแล้วแหละดังนั้นพอประมาณ 9 โมงเช้าเนาะก็ตะบึงรถออกมาเลยแต่ก็สายเกินไปเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมที่จะรวบทนายตั้มเอาไว้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านในการขับรถตามไปนะคะแล้วก็ตรงเส้นทางตะเข็บชายแดนก็มีการจัดการวางหมากเอาไว้เรียบร้อยแล้วรวมทั้งสนามบินด้วยนะถ้ามีการหลบหนีดังนั้นทันทีที่ทนายตั้มได้ขับรถออกจากบ้านไปนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขับตามไปด้วยก็เลยเป็นที่มาของการที่ทนายตั้มก็บอกว่าทำไมถึงไม่จับตั้งแต่ทีแรกสมมุติว่าถ้าคุณจะจับผมอยู่แล้วเนี่ยผมขับออกจากบ้านเนี่ยคุณก็จับผมเลยสิแต่เขาไม่จับไงเขาปล่อยให้ทนายตั้มนั้นขับไปถึงฉะเชิงเทรานะแปดริ้วพนมสารคาม แล้วก็ค่อยไปรวบจากตรงนั้นตอนที่รถติดดังนั้น ทนายตั้มก็เลยงงก็ถ้าในความคิดเห็นของมี่ก็คงอยากจะให้แบบคาหนังคาเขาอะทนายตั้มกับภรรยานั้นกำลังจะหลบหนีจริงถูกไหมคะเพราะถ้าเกิดมารวบหน้าบ้านเดี๋ยวก็อ้างอีกอะอ๋อเดี๋ยวผมจะไปห้างผมจะไปซื้อของอะไรแบบนี้มันสามารถอ้างได้แต่ว่าพอไปรวบที่แปดริ้วซึ่งเป็นเส้นทางที่เขาบอกว่ามันกำลังจะออกไปชายแดนแล้วอะ ก็แสดงว่ามันไม่สามารถปฏิเสธอย่างอื่นได้เลยว่าคุณจะไม่หลบหนี พร้อมกันนั้นนะคะก็คือเปิดมาประตูหลังก็ปรากฏว่ามีกระเป๋าเดินทางมีเอกสารสำคัญอะไรมากมายเดี๋ยวเราไปดูที่เนื้อข่าวนะคะบอกว่าทันทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขับตามไปก็นั่นแหละเรียกว่าเป็นการรอเวลาที่เหมาะสมในการรวบทนายตั้มพร้อมภรรยา นอกจากนี้ก็ยังมีกำลังอีกส่วนหนึ่งถูกส่งไปเฝ้าที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อป้องกันผู้ต้องหาได้เดินทางออกไปนอกประเทศแต่ต่อมาทราบว่าทนายคนดังกล่าวนะคะขับรถมุ่งหน้าไปทางจังหวัดฉะเชิงเทราโดยใช้เส้นทาง 304 มุ่งหน้าไปยังเส้นทางที่สามารถออกไปทางชายแดนไปประเทศเพื่อนบ้านได้ ทำให้เจ้าหน้าที่ชุดติดตามจับกุมเกรงว่าน่าจะต้องติดตามรถของทนายตั้มไม่ทันแล้วทำให้อาจจะหลุดลอดจากการจับกุมไปได้จึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะคะเข้าร่วมติดตามผู้ต้องหา โดยใช้ถนนเส้นทางสาย 304 กระทั่งมาถึงบริเวณแยกพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราก็พบเป้าหมายนะคะก็คือรถของผู้ต้องหาเนี่ยแหละเจ้าหน้าที่จึงได้เข้าสกัดจับเอาไว้ได้ในที่สุด เบื้องต้นก็สอบสวน ทนายตั้มได้อ้างว่าตนและภรรยานั้นกำลังจะเดินทางไปทำบุญปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงหมายเข้าจับกุมพร้อมกับค้นภายในรถนะคะพบเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ ใส่กระเป๋าเดินทางมาด้วยจำนวนหนึ่ง จึงได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองไปลงบันทึกจับกุมที่สภ.พนมสารคาม ก่อนที่จะส่งตัวมาดำเนินคดีที่กองปราบต่อไป สำหรับคดีที่โดนจับกุมในเบื้องต้นนะคะ มีรายงานว่ามีมูลฐานมาจากคดีฉ้อโกงเหตุจากนางสาวจตุพรหรือว่าเจ๊อ้อย ในส่วนของการฉ้อโกงเงิน 71 ล้านบาท แล้วก็เงินไปซื้อรถเบนซ์นะคะจำนวน 13 ล้านบาท และเงินจำนวน 9 ล้านบาท ซึ่งเป็นค่าเขียนแบบโรงแรม ส่วนคดีของการฉ้อโกงเงิน 39 ล้านบาท และคดีอื่นๆ พนักงานกำลังสอบสวนตรวจสอบพยานหลักฐาน เพื่อที่จะได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมต่อไปอีกด้วย ต่อมาเราไปดูข้อมูลจากทาง ผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งนะคะนี่ต้องขออ้างอิงของทางเพจเจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามันนะคะ เขาได้เปิดเผยข้อมูลว่า เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะ ใครที่ยังรู้ไม่เท่าทัน เหมือนทนายตั้มเนี่ยอาจจะรู้ไม่เท่าทัน ดังนั้นขอเปิดเผยข้อมูลให้ทุกคนได้ทราบเลยว่า ในคดีของทนายตั้มนะคะ หลายๆ คนก็อาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะตำรวจเขาไปติด GPS หรือเปล่า ทำไมถึงได้แม่นยำอะไรแบบนี้ ทางเจ้าหญิงน้อยนะคะ ได้เปิดเผยข้อมูลบอกว่าเมื่อช่วงเช้าศาลได้ออกหมายจับทนายคนดังพร้อมภรรยา อันนี้สายข่าวได้บอกว่าทางทนายตั้มตัวเองก็ทราบดีนะ คือตัวทนายอ่ะเขาทำคดีมาเยอะเราก็เชื่ออยู่ว่าเขาก็ต้องมีคนรู้จักเยอะ อาจจะมีคนส่งซิกให้ด้วย ดังนั้นการที่ทนายเขาทราบ ถูกไหมคะว่ามันมีหมายจับออกมา9 โมงงั้นกูก็อยู่ไม่ได้แล้วแหละกูก็ต้องเผ่นแล้ว บอกว่าถ้าสมมติว่าตัดสินใจในจังหวะนั้นขับรถเก็บของออกมากับภรรยา เพราะตำรวจก็กำลังนำหมายจับมาจับทั้งสองคนที่บ้าน ด้านของทนายคนดังและภรรยาจึงใช้รถคันโปรด ขับไปที่จังหวัดแห่งหนึ่งที่มีพื้นที่ติดชายแดน สิ่งที่ทนายตั้มอาจจะไม่รู้ และใครหลายๆ คนอาจจะไม่รู้นั่นก็คือ ระบบกล้องวงจรปิดจราจรทุกวันนี้ มีบางส่วนที่สามารถตั้งค่าพิเศษได้เลย โอ้โห อันนี้มีก็เพิ่งทราบนะเนี่ย ว่าเขาสามารถกดตั้งค่าพิเศษได้เลย โดยการเลือกที่จะระบุทะเบียนรถ ยี่ห้อ รุ่น สี ที่ต้องการจะค้นหาในระบบได้เลย ดังนั้นแสดงว่าเจ้าหญิงน้อยนี่กำลังจะบอกว่า ไม่ใช่ว่าจะต้องไปนั่งจ้องจนตาแตก เพื่อที่จะรอดูสมมตินะคะว่านั่งจ้องมา2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ทนายตั้มยังไม่โผล่ แต่ว่านั่งรอไปถึง 6 ชั่วโมงทนายตั้มเพิ่งจะโผล่ก็คือนั่งเฝ้ามอนิเตอร์ไปเถอะ คือมันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว คนนี้เขากำลังจะบอกว่ามันสามารถเซตจากเครื่องได้เลย ว่าเราต้องการตามรถรุ่นนี้นะ สีนี้นะ ทะเบียนนี้นะ แล้วถ้ากล้องเขาตรวจพบ มันจะมีสัญญาณเตือนไปเลย โอ้โห นี่ตกใจเลยนะเนี่ย แสดงว่า เขาสามารถดักจับได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากกว่าเดิม ไม่ต้องอาศัยคนมานั่งเช็ค ดังนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ทางเจ้าหญิงน้อยเขาก็นำมาเปิดเผยนะเขาบอกว่าเมื่อทำการตรวจพบผ่านจุดต่างๆ สามารถที่จะแจ้งเตือนไปยังเจ้าหน้าที่ได้โดยทันที โดยไม่ต้องแอบนำ GPS นะคะ tracking ไปแอบติดในรถเหมือนสมัยก่อน อันนี้ใช่ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่เอา GPS ไปแอบติด คุณก็ต้องไปนั่งจ้อง <laughs> นะคะ สมมติว่านั่งจ้องว่ารถก็จะผ่านไหมวะตรงจุดตรงนี้ตรงกล้องตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในครั้งเนี้ยโอเคเขาก็ไม่ได้เอา GPS ไปติด แล้วก็ใช้ระบบรุ่นใหม่นี้ และเมื่อเจ้าหน้าที่ทราบว่าเป้าหมายเคลื่อนไหวก่อนที่จะแจ้งทำการจับกุม จึงมีการประสานไปเพื่อตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด อันนี้ก็คือชัดเจนนะคะว่าตำรวจเขาเฝ้าอยู่หน้าบ้านนี่แหละ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็กำลังจะนำกำลังพร้อมกับหมายจับมาจับใช่ไหมคะ แต่เขาก็ส่งสัญญาณกันแล้วว่า เดินออกจากบ้านไปแล้วนะ เดินทางออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นมาไม่ทันแล้วแหละ ก็เลยมีการประสานงานไปเกี่ยวกับเรื่องการขอภาพจากกล้องวงจรปิด ก็เนี่ยเป็นที่มาตามที่ทุกคนเห็นได้จากบนหน้าจอนะคะ เขาก็น่าจะไปเซตจากระบบแล้วก็ตรวจจับได้อย่างรวดเร็ว เมื่อได้ภาพตามตัวอย่างแล้ว ขยายดูก็จะพบว่าเป็นทนายคนดังอย่างแน่นอน จึงได้แจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สกัดจับแล้วก็มีการอัปเดตความคืบหน้า ส่วนหนึ่งเพราะคดีนี้มีโอกาสที่จะหลบหนี หรือไม่มาตามหมายเรียก ดังนั้นทางตำรวจจึงวางมาตรการในการป้องกันเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เพราะถ้าทนายดังสามารถหลบหนีออกไปที่นอกประเทศได้ เจ้าหน้าที่และตำรวจก็คือคนที่จะต้องรับ เสียงก่นด่าเสียงสาปแช่งจากชาวบ้านแทนกันแบบยาวๆแน่นอนเลย โอ้นี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากนะ ต้องขอขอบคุณทางเจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามันด้วย อย่างภาพนี้นะคะจะบอกว่าเนี่ยภาพที่ได้ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องปริ้นออกมาแล้วก็เอาแว่นขยายมานั่งดูกันแบบสมัยก่อนนะ เดี๋ยวนี้เขามีโปรแกรมช่วยปรับภาพ แล้วอย่างในเคสนี้นะคะทุกคนก็คงจะเห็นว่ามีเค้าลางหน้าตาของทนายตั้มได้เป็นอย่างดี เพราะเปรียบเทียบว่า 80% ใช่แน่ ไม่น่าจะใช่ตัวล่อแบบโทนี่สตาร์กนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าจับกุมได้เลย ในขณะเดียวกันก็มีคนออกมาตำหนิด้วยนะคะ บอกว่าอ้าวเอามาตรการแบบนี้มาบอกกล่าว มันก็เหมือนเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นสิ ต่อไปคนร้ายก็อาจจะหารถคนอื่น หรืออาจจะมีการปลอมแปลงทะเบียน หรือว่าสับทะเบียนก็ได้นะถูกไหมสับทะเบียนในการหลบหนีอะไรแบบนี้หรือเปล่า คนคนนี้เขาก็มาตอบนะ บอกจริงๆ ถ้าเกิดว่าลองค้นหาข้อมูลมันก็มีบอกอยู่นะ ทางด้านอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้ บอกว่าอย่างในระบบกล้องที่มีการจับใบหน้าก็เริ่มมีการใช้ในบางที่แล้วนะ แต่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยอยู่ในช่วงของการทดสอบ เพราะอันนี้เขาจะนำไปใช้ในสถานที่ราชการหรือว่าโรงพยาบาล รวมไปถึงพวกสถานเลี้ยงเด็กเพื่อป้องกันพวกคนที่มีหมายจับหรือว่าเป็นบุคคลอันตราย ใช่ครับ เรื่องพวกนี้ผมเองก็เพิ่งจะรู้และผมว่าหลายๆคนก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะ ต่อไปเวลาคนทำความผิดก็เพียงแค่เปลี่ยนใส่ป้ายทะเบียนปลอมหรือว่าถอดออกเลย เหมือนที่เราเคยเห็นกันในหนังเลย โอ้โห ถ้าจะจับคนหนีคดีจริงๆอ่ะทำได้หมดแหละ แต่ที่ผ่านมาพวกนักการเมืองหลายๆคนตำรวจยังไงก็ตามตัวไม่ได้ แต่ถ้าเขาเปลี่ยนรถเปลี่ยนป้ายทะเบียนวิธีการนี้ก็คงจะใช้ไม่ได้นะ ก็ใช่ แต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาเตรียมการมันก็อาจจะมีความซับซ้อนมากกว่านั้น แต่ในเคสนี้ทนายตั้มเขามีการออกหมายจับก็ออกปุ๊บเลย เขารู้เลยก็หนี มันก็เลยไม่มีเวลาสำหรับสับขาหลอก น่าจะเหมือนที่คุณว่านะ เพราะว่าทริคนี้คนอาจจะรู้กันน้อยก็เลยคิดไม่ถึงว่าจะมีการดักจับในลักษณะแบบนี้ มีคนมาแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็เพราะว่าจะหนีทั้งทีทำไมไม่เอารถที่มันเนียนไปกับฝูงชนซะหน่อยแล้วทำไมไม่หาพวกยาริส วีออสหรืออะไรขับ มันจะได้เนียนๆกันไป ก็มีคนเขาก็แซวกันนะว่าโอ้โหขนาดจะหนียังต้องหรู ชีวิตติดแกรมนะคะ ต่อจากนั้นมีคนมาถามด้วยบอกว่าสรุปเขาตั้งใจจะหนีใช่ไหมเนี่ย เขาบอกว่าหมายจับออกเมื่อเช้านี้สายข่าวเล่าว่าสมมติว่าหมายจับออก9โมงตั้มทราบ9โมงเท่ากัน อันนี้น่ากลัวนะ ยังมีสายส่งข้อมูลให้ทนายตั้มอยู่ เพราะหมายจับจะมารออยู่ที่บ้านหรือว่าจะหลบหนีก็เลือกเอา อันนี้ไม่เห็นด้วยเลยว่าเขาต้องมีสายอย่างแน่นอน เพราะว่าคือแบบ real time เลยแหละ real time เลยก็น่าจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนเขาเนี่ยแหละ จะพาดพิงไปถึงใครเปล่า ก็คือจะต้องมีเพื่อนเขานั่นแหละที่ส่งซิกให้ว่าเฮ้ยหมายจับมาแล้วมึงตัดสินใจแล้วกันมึงจะเอายังไง แอดมินก็มาตอบนะบอกว่าแต่ประสบการณ์เขาเยอะดูจากชุดขาวเขาก็อ้างว่าช่วงนี้เครียดไม่รู้เรื่องเลยก็ว่าจะมาทำบุญที่ต่างจังหวัดพอดี คนจะหนีผมว่ายังไงเขาก็เตรียมการดีกว่านี้นะคงไม่เอารถที่สังเกตได้ง่ายขับออกมาหรอกอีกอย่างช่วงกลางคืนน่าจะเป็นเวลาที่ดีกว่าที่จะใช้หลบหนีแต่ที่ออกมาให้ข่าวเมื่อวันก่อนว่าถูกตำรวจซุ่มดูอยู่ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์เพื่อเปิดทางก็เป็นไปได้โอ้อันนี้ก็แล้วแต่เนาะคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปแต่ใดๆก็แล้วแต่นะมีคนมาชื่นชม ถึงแอดมินนะคะว่าโอ้โหนี่ถ้าไม่เอาเรื่องนี้มาบอกเนี่ยไม่รู้เลยนะ ว่ามันมีวิธีที่ง่ายขนาดนี้ ซึ่งเราก็ทึ่งเหมือนกันนะเนาะแต่พวกคนร้ายหรือว่าคนที่จ้องจะหลบหนีอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นจริงแหละเพราะว่าถ้าสมมติเขาตั้งใจจะสับขาหลอกอะนะมันก็สามารถทำได้แต่ว่า นี่ก็เชื่อว่ามันก็เป็นทุกเรื่องอะนะที่มันเป็นเทคโนโลยี ถ้ามันมีคนคิดค้นขึ้นมาได้ มันก็ต้องมีคนมาแก้เกม ก็คงจะต้องพัฒนากันต่อไปหลบเลี่ยงหรือว่า หาทางแก้กันต่อไปนะ แต่ใดๆนี่ก็คือหนทางในการหนีของทางทนายตั้ม ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพบกับความคืบหน้าในคดีนี้กันต่อ เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ